สำหรับทุกท่านที่เข้าชมช่องของเราเป็นครั้งแรกนะครับ ฝากกด subscribe และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับช่อง MathAndRun และคุณจะได้ไม่พลาดเนื้อหาและข้อสอบของคณิตศาสตร์ ที่ช่องของเราลงวิดีโอทุกวันนะครับ
ข้อที่สิบหกนะครับรูปที่กำหนดให้เป็นรูปเลขาคณิตสามมิติชนิดใดนะครับมันมีลักษณะส่วนข้างล่างนะครับเดี๋ยวครูขอขีดให้น้องๆเห็นภาพนะครับตรงนี้ นะครับตรงนี้นะ นี่คือฐานครับ ฐานของเขาเวลามันจะมีรูปเป็นหลายเหลี่ยมใช่ไหมครับเราก็นับครับ นับตรงฐานก็ได้นะครับจะดูง่ายนะครับอ่ะหนึ่ง สองนะครับ ครูขีดแบบนี้นะครับไม่รู้ว่าเท่ากันหรือเปล่านะ สาม สี่ ห้า หกครับฐานตรงนี้ข้างล่างเนี่ยคือหกเหลี่ยมครับ ตรงนี้นะหกเหลี่ยมครับส่วนด้านข้างเนี่ยจะเป็นรูปสามเหลี่ยมหมดเลยนะน้องๆดูดีๆครับแสดงว่ารูปนี้ก็คือพีระมิดนะครับฐานหกเหลี่ยมนั่นเองครับ ก็ไปดูครับ ก็คือตรงกับช้อยที่สี่ครับข้อนี้ไม่ยากเลยครับน้องๆต้องเข้าใจนะครับ ด้านข้างของพีระมิดนะครับจะเป็นสามเหลี่ยมเสมอเวลาเราจะเรียกเขาเนี่ยนะครับก็ดูที่ฐานครับถ้าฐานเป็นรูปหกเหลี่ยมจะเป็นพีระมิดฐานหกเหลี่ยมแค่นั้นเองครับโอเคนะ ข้อสิบเจ็ดนะครับ วงเล็บนะหนึ่งเศษห้าส่วนเก้าลบด้วยเศษหนึ่งส่วนสาม แล้วก็หารด้วยหนึ่งเศษสองส่วนเก้าครับแสดงว่าเราจะต้องทำตัวในวงเล็บให้เสร็จก่อนนะครับ ตัวนี้นะ ครูแปลงร่างให้เป็นเศษเกินก่อนนะครับหนึ่งเศษห้าส่วนเก้านะครับเอาเก้าไปคูณหนึ่งได้เก้าบวกกับห้าเป็นสิบสี่นะครับสิบสี่ส่วนเก้านั่นเองลบด้วยเศษหนึ่งส่วนสามครับทำให้ส่วนเท่ากันดูตัวเลขน้อยของตัวส่วนนะครับคือเลขสามเราก็คูณเข้าไปนะครับก็คือคูณด้วยสามส่วนสามเข้าไปนะครับหรือครูชอบคูณแบบนี้ครับครูก็คูณด้วยสามข้างล่างแล้วก็ข้างบนนั่นเองครับค่าเท่ากันนะเราจะได้นะครับสิบสี่ส่วนเก้าตัวหน้าเหมือนเดิมครับลบด้วยเศษสามส่วนเก้าครับตัวส่วนเท่ากันแล้วครับเราก็จัดการลบกันได้เลยครับได้มาเป็นเท่าไหร่ครับสิบเอ็ดส่วนด้วยเก้าครับ ในวงเล็บได้มาแล้วนะครับถัดไปครับ เราก็ต้องไปหารกับตัวด้านหลังครับอ่ะต่อเลยนะครับครูก็ได้มาเป็นเศษสิบเอ็ดส่วนด้วยเก้านะครับจากวงเล็บหารด้วยนะครับครูก็แปลงร่างตัวด้านหลังเนี่ยนะครับให้อยู่ในรูปของเศษเกินครับเอาเก้าคูณหนึ่งได้เก้าบวกกับสองได้มาเป็นสิบเอ็ดนะครับได้มาเป็นเศษสิบเอ็ดส่วนเก้าตัวด้านหน้ามันคือเศษสิบเอ็ดส่วนเก้าตัวด้านหลังก็คือเศษสิบเอ็ดส่วนเก้าหารกันก็เท่ากับหนึ่งได้เลยนะครับโอเคนะครับได้เท่ากับหนึ่งแล้วนะเราก็ไปตอบครับก็คือเลือกช้อยที่สามนั่นเองครับ โอเคนะครับข้อสิบแปดนะครับข้อสอบคณิตศาสตร์สี่สิบข้อดาวทำถูกเนี่ยนะครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดาวทำผิดกี่ข้อ น้องๆจำนะครับ ข้อสอบคณิตศาสตร์ สี่สิบ ข้อเนี่ยคือทั้งหมด ถ้ามันเป็นเปอร์เซ็นต์มันก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับน้องๆนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ดาวเขาทำถูกไป แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าถ้าเราจะหาส่วนที่ทำผิดที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เราก็เอา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลบด้วย แปดสิบห้า นั่นเองครับ เราจะได้มาเป็นที่ทำผิดนะครับ ก็คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอเคไหมครับ เอา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาคิดครับ ก็คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมด ทั้งหมดก็คือกี่ข้อครับ สี่สิบ ข้อก็คูณด้วย สี่สิบ ครับ เราจะได้มาเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือ สิบห้า ส่วนร้อยครับ แล้วก็คูณด้วย สี่สิบ ครับ แล้วเราก็ตัดทอนแค่นั้นเองครับ อ่ะ ครูใช้แม่ ยี่สิบ ตัดแล้วกันนะครับ ตรงนี้ได้สองครับ ตรงนี้ได้มาเป็นห้าครับ และครูก็ใช้แม่ห้าครับ ตรงนี้เป็นหนึ่ง ตรงนี้เป็นสามครับ แสดงว่าคูณกันแล้วได้มาเป็นเท่าไหร่ครับ หก นั่นเองครับ โอเคไหมครับ หก ข้อไปดูในช้อยก็คือช้อยที่สองครับ โอเคนะครับ อ่ะ นะครับ เดี๋ยวครูแถมอีกหนึ่งวิธีนะ นะครับ คราวนี้เนี่ยอีกหนึ่งวิธีนะครับ เราสามารถหาได้จากตรงนี้ครับ ครูขอเขียนเป็นสีแดงแล้วกันนะครับ อีกวิธีนึงนะครับ ดาวก็ทำถูกไปเท่าไหร่ครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็หาว่าดาวทำถูกไปกี่ข้อใช่ไหมครับ ก็คือ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดคือ สี่สิบ ข้อครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับ เราก็จะได้นะครับก็คือ แปดสิบห้า คือ แปดสิบห้า ส่วนด้วยร้อยครับ คูณด้วย สี่สิบ ครับ แล้วเราก็ตัดทอนแม่ ยี่สิบ เลยนะครับ ตรงนี้ได้มาเป็น สอง ครับ ตรงนี้ได้มาเป็น ห้า ครับ แล้วนำห้าไปตัดอีก ห้า หนึ่ง ห้า ห้า อะไรครับ ห้าสิบเจ็ด ครับ ถูกไหมนะครับ แสดงว่าเราจะได้ก็คือเอา สิบเจ็ด ไปคูณกับ สอง ครับ ได้มาเป็น สามสิบสี่ ข้อนั่นเอง โอเคไหมครับ แสดงว่าดาวทำถูกคือ สามสิบสี่ ข้อนะครับ ดังนั้นนะครับทำผิดก็เท่ากับเอาทั้งหมดก็คือ สี่สิบ ลบด้วยที่ทำถูกครับ สามสิบสี่ ข้อก็จะกลายมาเป็น หก ข้อนั่นเองครับ ก็จะตรงกับที่เราคิดมาครับ ชอบแบบไหนก็แล้วแต่น้องๆนะครับ ยังไงก็ถูกเหมือนกันครับ เสียเวลาอาจจะไม่มากนะครับ ข้อ สิบเก้า นะครับ พ่อค้าติดราคาจักรยานคันหนึ่งไว้ หนึ่งพันสองร้อย บาท ซึ่งได้กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ราคานี้นะครับ เป็นราคาขายนะครับ ที่ได้กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในช่วงปีใหม่ลดราคาให้ สิบเปอร์เซ็นต์ พ่อค้ายังคงได้กำไรเท่าไหร่ แสดงว่าเดี๋ยวครูจะย้อนนะครับ หาทุนก่อนนะครับ เรายังไม่รู้ทุนนะครับ เรารู้ว่าราคาขายตรงเนี้ย จากบรรทัดเนี้ยนะครับ เราได้ราคาขายแน่นอนครับ อ่ะ ราคาขายนะครับ ราคาขายกำไรนิดนึงนะครับ อ่ะ กำไรนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็คือเกิดจากนะครับ มองง่ายๆนะครับ ทุนของเราเนี่ยครับ ทุนของเราเนี่ย ครูให้เป็น x บาท ซึ่งนะครับเท่ากับนะครับก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จำไว้เลยนะครับ เวลาเราตั้งขายนะครับเอากำไรตรงนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปบวกกับทุนของเราครับจะกลายมาเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับนั่นคือราคาที่เราตั้งและได้กำไรนะครับต้องบวกแต่ถ้าขาดทุนเนี่ยต้องเอาไปลบจำไว้เลยนะครับน้องๆอันนี้ไม่ยากนะครับและคูณด้วยทุนกันแล้วก็คือ x นี่คือการสร้างสมการราคาขายรู้แล้วก็คือ หนึ่งพันสองร้อย เราก็แทนค่าครับตรงนี้นะครับฝั่งซ้ายมือคือ หนึ่งพันสองร้อย บาท เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือหนึ่งร้อยยี่สิบส่วนด้วยหนึ่งร้อยครับแล้วก็คูณด้วย x ครับโอเคไหมครับแล้วเราก็ตัดทอนนะครับตรงนี้ ครูใช้แม่สิบนะตัดไปนะครับ และครูย้ายตรงนี้ครับ ครูไม่ตัดต่อนะครูย้ายสิบตรงนี้หารอยู่ย้ายไปคูณครับแล้วสิบสองคูณอยู่ย้ายไปหารครับมันจะหารลงตัวพอดีเลยนะครับตรงนี้ นะครับได้มาเป็น หนึ่งพันสองร้อย คูณด้วยสิบ ส่วนด้วยนะครับสิบสองนั่นเองได้มาเป็น x ครับแล้วเราก็ตัดทอนครับ ตรงนี้เป็นหนึ่งนะครับตรงนี้มาเป็นหนึ่งร้อยนั่นเองครับแสดงว่าหนึ่งร้อยไปคูณกับสิบได้มาเป็น หนึ่งพัน นั่นเองทุนของเราก็คือ หนึ่งพัน บาทครับ x ของเราก็คือ หนึ่งพัน บาท โอเคไหม เราได้ทุนมาแล้วนะครับตรงนี้คือ หนึ่งพัน บาท อ่า โอเคไหมครับ คราวนี้เขาบอกว่าช่วงปีใหม่เนี่ยนะครับเขาลดราคา สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาไหนก็คือจากราคานี้นะนะครับ ต่อนะครับตรงนี้ นะครับ จากบรรทัดนี้เลยนะเราก็นะครับ เขียนเลยนะครับลดราคานะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากอย่าลืมนะจากราคาก็คือ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ นะครับ แสดงว่า เทคนิคของเรานะครับครูมองก้อนที่เราตั้งขายเนี่ยให้เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ลบไป สิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าเหลือเท่าไหร่ครับเราจะเหลือนะครับเหลือราคาก็คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับจากราคาก็คือก้อนนี้ครับ หนึ่งพันสองร้อย ครับ โอเคไหมครับต้องฝึกทำด้วยนะครับวิเคราะห์ครับมันก็จะไม่ยากครับน้องๆอ่าแล้วเราก็จะได้ครับตรงนี้นะครับก็คือเก้าสิบส่วนด้วยหนึ่งร้อยครับแล้วก็คูณด้วย หนึ่งพันสองร้อย ครับ ตัดศูนย์ข้างล่างไปสองตัวครับข้างบนก็สองตัวครับโอเคไหม แล้วเหลือสิบสองตรงนี้ครับไปคูณเก้าสิบครับสิบสองคูณเก้าได้มาเป็นหนึ่งร้อยแปดครับแล้วก็มีศูนย์ หนึ่งตัวก็ใส่ศูนย์ครับแสดงว่าเหลือราคาก็คือ หนึ่งพันแปดสิบ บาท เราก็ไปเทียบกับทุนครับทุนของเราก็คือ หนึ่งพัน บาทถูกไหมนะครับ แสดงว่าดังนั้นเนี่ยนะครับยังได้กำไรอยู่นะครับ กำไรเท่ากับ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับลบด้วยทุนของเราก็คือ หนึ่งพัน ครับ ก็เท่ากับแปดสิบครับ โอเคไหมครับนี่คือสอนให้ละเอียดนะครับแล้วก็ไปดูในช้อยก็คือช้อยที่หนึ่งครับน้องๆเวลาทำจริงไม่ต้องอธิบายแบบนี้นะครับน้องๆทดเลขได้เลยครับวิเคราะห์โจทย์แล้วก็นั่งทำได้เลยครับมันไม่ยากนะโอเคนะครับ ข้อยี่สิบนะครับแม่ค้ามีแตงโมสองร้อยสิบผลขายไปเศษห้าส่วนเจ็ดของแตงโมทั้งหมดแม่ค้ายังเหลือแตงโมกี่ผลครับ ข้อนี้นะครับ เขาขายไปนะครับเศษห้าส่วนเจ็ด เราดูเราจะใช้วิธีเทคนิคแบบนี้นะครับมันสองมันมีวิธีคิดสองวิธีนะครับเราจะหานะครับวิธีแรกก็ได้อ่ะครูสอนวิธีแรกครับวิธีง่ายๆนะครับขายไปนะครับตรงนี้เศษห้าส่วนเจ็ดนะครับของคือคูณคูณด้วยทั้งหมดทั้งหมดก็คือสองร้อยสิบผลครับ แล้วเราก็มาคิดครับตรงนี้ นะครับขายไปนะครับ ก็เท่ากับนะครับเศษห้าส่วนเจ็ดคูณด้วยสองร้อยสิบครับตัดทอนนะครับแม่เจ็ดตรงนี้เป็นหนึ่งตรงนี้เป็นสามมีศูนย์ก็เป็นสามสิบครับนำสามสิบไปคูณกับห้าแสดงว่าสาม ห้า สิบห้าใส่ศูนย์ครับแสดงว่าขายไปนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบผลนั่นเองครับ เหลือดังนั้นเนี่ยนะครับเหลือ ก็เท่ากับนะครับก็คือเอาแตงโมทั้งหมดตั้งลบด้วยที่เราขายไปนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบก็จะเหลือนะครับหกสิบผลครับ โอเคไหมครับไปดูในช้อยคือช้อยที่สามครับ โอเคไหมอีกวิธีครับน้องๆใครที่ไม่เข้าใจก็ย้อนกลับมาดูได้นะครับ เขาขายไปนะครับเศษห้าส่วนเจ็ดคืออะไรรู้ไหมทั้งหมดเนี่ยตรงนี้คือทั้งหมด ทั้งหมดเนี่ยนะครับเจ็ดส่วนเขาขายไปนี่คือเขาส่วนที่เขาขายนะครับแสดงว่าเหลือนะครับ เหลือกี่ส่วนครับเหลือก็คือเอาเจ็ดตั้งนะครับเจ็ดตั้งลบด้วยห้าครับเหลือสองส่วนในทั้งหมดคือเจ็ดส่วนครับของทั้งหมดเหมือนเดิมคือของแตงโมทั้งหมดก็คือสองร้อยสิบครับ นี่คือวิธีวิเคราะห์คำนวณแบบนี้นะครับ และเราก็ได้คำตอบเลยเราตัดทอนนะครับเจ็ด หนึ่ง เจ็ดครับเจ็ดอะไรยี่สิบเอ็ดครับเจ็ด สามมีศูนย์ก็เป็นสามสิบครับนำสามสิบไปคูณกับสองครับก็กลายมาเป็นหกสิบผลครับแสดงว่าเราก็เหลือหกสิบผลนั่นเองครับ ใช้วิธีไหนก็ได้นะครับน้องๆชอบแบบไหนใช้วิธีนั้นเลยนะครับ